กลับมาเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการเจาะข่าวขำยำข่าวรั่วครับ MVTV 5 แห่งนี้นะครับทุกคืนวันจันทร์ถึงวันศุกร์5 ทุ่มถึงเที่ยงคืนครับขอบคุณ SMS นะฮะ
ค่ะ
ที่ส่งมายังรายการของเรานะฮะเขาบอกวาเลนไทน์ไม่รู้จะซื้ออะไรให้แฟนอ้าวเอาอะไรให้เดีย
ก็
อะไรก็ได้
ดอกไม้เยอะแยะไป
น้องตัน
เด็ดเอาหน้าบ้านก็ได้หรือไม่ก็ยกเป็นกระถางไปเลย
นะ <laughs> อะไรก็ได้ที่เป็นออกจากใจเราใช่ไหมบอกให้ด้วยความรัก
หรือไม่ก็เอาขุดทั้งรากไปเลยก็ได้จะได้รู้ว่าเรารักคุณทั้งราก
อะไร โอ้ย โอ้โหรักกันถอนรากถอนโคนเลยเดียว
นั่นแหละเอาไปแปลกๆอย่างนั้นเลยดีไหมห่อหนังสือพิมพ์ม้วนไปเลยหรือไม่ก็ไปบุกนู่นเลยปากคลองตลาด
น่าไปเลยเอากุหลาบสวยๆโอ้โหไม่ไหวแล้วครับไปให้ขนาดผมว่าเอาตังมาดีกว่า
9,999 ดอก ไม่ลงทุนเลย
<laughs> โอ้ยจะเอาไปขนาดนั้นเดี๋ยวมันก็เหี่ยว
อ้าวแต่บางคนเขามีนะเขาลงทุนเยอะโอ้โหเขารักของเขาเขาก็ลงทุนเขาก็จะไปเอามาจนแบบพุ่มหนึ่งเนี่ยเป็นหมื่นเป็นแสนยังมีเลย
เหรอ เหรอ อ๋อ บางคนความรักนะมันทำให้แบบว่าเห็นดอกกุหลาบไปมันภูมิใจนะ
ใช
คนที่ให้แล้วคนที่รับก็รู้สึกปลื้มใจอะไร
่ ใช
ใช่ไหม่
ถูกต้องเคยได้รับของใครไหม
ครับ อ้าว เคยครับเคยได้รับอยู่หลายๆที่ผ่านมาก็
ของใคร เดี๋ยวปีนี้พี่จะให้เองไม่ต้องกลัว
ครับผม ขอบคุณครับ
ดอกไม้จันทร์เอามาแล้วอัน
โอ้ย ขึ้นมาได้ซ้ายลงมาได้ขวาแหมแจกยาดมยาหม่องด้วยเดี๋ยวโถบ้าเปล่าต้องเผาแล้ว
เอาต่อแล้วแล้ว
ครับขอบคุณนะฮะที่ส่ง
ค่ะ
SMS มายังรายการของเราได้ทุกเวลาเลยนะครับทุกถ้อยความทุก
ค่ะ ทุกถ้อยคำค่ะต้องขอบคุณมากเลยนะคะที่ 4642201
ถ้อยคำที่ท่านส่งมานี่ ขอบคุณจริงๆ ครับหรือจะเป็น MMS หมายเลข
ค่ะ
4642311 นะครับอ้าวไปในช่วงนี้ก็เป็นช่วงคลิปขำๆแหละครับท่านผู้ชมครับเข้าสู่ในช่วงเจาะข่าวขำ
ค่ะเราไปดู
<laughs> อ้าว เวลาขึ้นลิฟต์เนี่ยนะบางทีถ้าขึ้นคนเดียวนี่กลัวไหมกลางคืนเนี่ย
ค่ะ กลัวผี
กลัวสิบางคนกลัวนะอันนี้เขาบอกแกล้งคนขำๆฮะเด็กหายไปในลิฟต์ทีแรกมาด้วยกัน
ค่ะ ว้าว ค่ะ
ถ้าใครเจอแบบนี้ก็ขนหัวลุกแน่นอนทีแรกมีรถเด็กนั่งอยู่ในรถเข็นนะเข้าไปลิฟต์สองคนอยู่ดีพอไฟดับพอออกมาเด็กไม่มีแล้ว
ค่ะ อ้าว
อ้าวเป็นยังไงไปดูสิครับน่ากลัวขนาดไหนครับ
ค่ะ
อ้าว เดี๋ยวนี่มีเด็กอยู่ด้วยนะ
แน่อยู่ในรถเข็นเลย
<laughs> เอาละแอบก่อน อ้าว หายไปแล้วนะคอยดูนะอันนี้เขาจะแกล้งคนนะ โอ้ยถือนี่นะคะเด็กน้ำเกลือนะคะที่เขารีบค่ะข้างในนะคะได้ไปซอยนะที่ไปนะท่านห้องปฐมพยาบาลค่ะได้เลยครับไม่มีปัญหาครับ ถือให้ในเด้อค่ะเด้อ สองสามท่าน เอาละท่านถอดไฟดับอุ้ยไฟดับอีหยังวะเด็กน้อยหนีแล้วหนีก้อนบาดเนี่ยแวบ ปึ๊บอ้าวไฟเปิดมาแล้วอ้าวเด็ก ว้าย เด็กไปใส่วะเนี่ยฮะ ไปใส่ละเด็กกัน ปึ๊บ เอาไปแล้วตอนนี้ไฟดับเด้อถอดไฟเปิดมาไฟมาฮะใครไปใส่อะไรวะนั่นน่ะเอาคือยืนอยู่นี่วะน่ะเด็กน้อยไปใส่ละแม่บาดเนี่ยเฮ้ยมันเกิดอะไรยังขึ้นนอกมาได้ไหม เอา ไปใส่ละเด็กน้อยวังหันนะเหรอ มานำกันไปใส่ละเอาขึ้นสั้นซีแล้วตัวเนี่ย เด็กน้อยเสียไปใส่ละ ว่าเด็กน้อยจะไปทางใดมานำกันเอ้าเจ้าไปอย่างไรเอาบ่หูบ่เห็นเลย ไปจังไดละบาทเนี่ยเหรอฝากไว้ซ้ำนี่บ่ได้เห็นบ่ออกมานี่กันนะบ๊ายบายว้า
เย
โอ้
้
ยน่ากลัวเหมือนกันนะ
หลอกแบบตัวเองก็ทรมานนะคอยดึงปลั๊กออก แต่ขอให้ได้หลอกขอให้ได้ทำ
ขอให้ได้หลอกทีแรกเขียนมาดีเด็กหายไปจะเอาไปห้องปฐมพยาบาลตายแล้วไปไหนแล้ว
ชีวิตเราเนี่ย หายไปแล้วเด็กก็ช่างนะโอ้ช่วยกันเหลือเกินทะลุจอฝาผนังข้างๆไปออกไปอีก
คำดีคำดี
ละ ขำตลกต่อไปอะไรคะ
ไปดูคลิปที่สองครับเขาบอกว่าคนขี้เมาเนี่ยเป็นคน ชายแก่ด้วยขี้เมาเดินขึ้นได้เลื่อนแต่เดินขึ้นผิดทางมันจะจบลงแบบไหนแล้วครับไปดูสิครับ เขาขึ้นมาได้เลื่อนนะแต่เข้าไปทางเมาด้วย โอ้ย มันไปทางไหนเนี่ยมันขึ้นมันรีบอันนี้มันย้อนสอนคือวันเม่ป่ะนี่ฮะ อ๋อมันคือบ่ฮอดจักเทียวะโอ้ยเมาได้เนี่ยข่อยกินผิด เอาเจ้าลงมาได้จังไดเนี่ยโอ้ยเขาไม่ขึ้นทั้งพุนเท่านี้ โอ้ยขึ้นผิดทางเอา มันคือยังบ่ฮอดจักเทียละมันยำอยู่ของเก่าตัวนี้ฮะ
Think after a while he would have noticed it was going nowhere.
แล้วก็ไม่มีใครบอกด้วยนะเนี่ย เอา ยำมึงอะไรอันนี้มันทางลงว่ามันทางขึ้นพอไงไปทั้งพุน โอ้ยบ่ฮอดจักเทียไปนะเอา
แล้วแกจะถึงเมื่อไหร่เนี่ย
อาการนั้นแล้วเนี่ย เอาพ่อใหญ่เจ้าขึ้นผิดเด้อเจ้าไปทั้งพุนเจ้าไปทั้งพุน
เมาหรือเปล่า
เมาครับเขาบอกเขาเมา
อ๋อ
เมาเต็มที่เลยเนี่ย
Only in Glasgow.
อยู่อย่างนี้แหละ เสร็จแล้วไปไหนไม่ได้ก็อยู่อย่างเงี้ย
ถ้าแกขึ้นไปอย่างเงี้ยจะถึงสว่างเลย
He must think this is the fucking
แล้วไม่มีใครบอกแกด้วย
biggest stairs in the world.
ปล่อยแกเถอะเพราะแกเมา
เอาละเริ่มแล้วเริ่มได้สองคันแล้วได้สองคันแล้ววะเนี่ย
เอาลงมาอีกลงมาอีก
เอาลงมาอีกแล้วเอาได้สองคันแล้วใกล้จะฮอดแล้วเอาคันสามคันแล้ว เอาขึ้นไปเลย เอาขึ้นผิดทางเอาขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
You can't get it that to get the ground so you know.
เอา โอ้ยขึ้นผิดทางพ่อใหญ่เอ้ยนะแต่หาเนี่ยไปลงไป ขึ้นผิดทางเลยเจ้าด้วยเนี่ย แน่
ตำรวจนะนี่ตำรวจพาลงมาเลยใช่
ตำรวจยามมาเลย ครับไม่ได้แล้วมัน
เห็นไหมคะ
คนจะลงตรงนี้มันขวางทางเขา
อืม ใช่ค่ะค่ะแล้วก็มาต่อไปมาดูคลิปของพี่จิ๊กบ้างนะคะ
ครับผม
คลิปวันนี้นะเป็นน้องหมาโดดน้ำครั้งแรกนะคะของเวลส์คอร์จีนะคะโดดแทบไม่ไปข้างหน้าเลยนะคะขาของมันสั้นสั้นเราไปดูคลิปพร้อมๆกันนะคะมีความน่ารักมากหมาตัวนี้
ครับ
น้องหมาตัวนี้ไปดูเลยค่ะ
ไปดูครับ
ว้าวอุ้ยน่ารักอ่ะ
โอ้ยเบรกจ้าเอาลงมาได้เด้อเจ้านาย ข่อยลงมาได้มันจังไหนนะ อันนี้ลงไปเอาตัวใหญ่โอ้ยสิลงก็ลงมาได้ว้ามบัดนี้ปั๊บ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 ขาข่อยสั่นกันยังว่าโอ้ยเนาะ
โอ้ขาสั้นเอ้ยว่าอย่างไรปั๊บว่า
เจ้านายบริโตนข่อยไปเอาขาเหียนให้ข่อยก็ได้นะเอาจะลงยังไงบัดเนี่ย
ไม่กล้าลงไม่กล้าลงไม่กล้าลง
โอ้ยหนึ่งไอ้ลงจังไหนเนาะลงจังไหนเนาะโอ้ยนะ ลงไหนเนาะหนึ่งเอา นี่นะโอ้ยกระโดด สี่ขาพร้อมกันแอบแอบว้าย
เจ็บแย่เลย
เจ็บเอิกเลยหนึ่งสองสาม
ว้าโอ้โหน่าสงสาร
เงียบ แอบขาสั้นนิดเดียวเอ้ย
ขาสั้นนิดเดียวจะว่ายกับเขาไหวไหมเนี่ย
เอาเจ้าของก็เอาทำได้เอาโอ้โหดังตับเลยนั่น
เพราะเจ้าของก็ต้องการให้หมาที่ว่ายน้ำไง
แม่ผมไม่สนใจหมาผมสนใจเจ้าของนั่นแหละครับนั่นนะฮะ โอ้โห นี่
นี่
แม่เยี่ยมจริงๆนะ
น่ารักอ่ะ
ครับน่ารักมากเลยนะฮะไม่ใช่หมาละคนนะนะฮะน่ะเจ้าของหมานั่นนะ
ของหมาน่ารักเพราะนุ่งชุดดำน้ำบิกินี่บิกินี่
ใช่บิกินี่นะ เอ
แน่น่ารักมากเลยขามันสั้นในมันว่ายไม่ไหวหรอกขามันสั้นเนอะ
อนี่ นะ มีอะไรหนุกหนานมา
ใช
ทีแรก่เขาก็ตัดสินใจเอ๊ะจะโดดหรือไม่โดดดีทีนี้เจ้านายสั่งก็ต้องไปแล้ว
ใช่แล้ว ไปเลยค่ะจะไปไม่ไปยังไงนะเราเบรกพักสักพักหนึ่งนะจะกลับมาพบกันใหม่ในช่วงหน้าค่ะ
ตัดสินใจมา ครับ ครับในช่วงหน้าครับช่วงเสียรานีครับ
ค่ะ
สามชามาแล้วครับ ตามเอ่ยสามชา